เออ
อันยอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อหน้าจองตัวหนึ่งไอ้อิสลามมาเอา
ชื่อบักบิ๊ก
เลยอะมานอนเฉยๆนะหายไปเลย
โอ้โหไม่กล้าเลย
ไทเกอร์
ต้องเล่นอย่างนี้ถึงไม่เหงา เห็นไหมดูดิดูลาเต้ดิ เฮ้ยนี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆต่อไปนะเนี่ยท้อ
กรุงไทยวันนี้เว็บมันอืดอืดมาก
ไม่ต้องไปเว็บอื่นพี่พลไปดูธนาคารเขาก่อนดิ
นี่นี่ไง
เออเยอะมาก
กรุงไทยกรุงไทยนี่
ตอนนี้วันมาวันของกรุงไทยค่ะ
อืด
พี่เปียกไปกรุงไทยเดอะมอลล์เนี่ยโมโหอยู่เนี่ย
วันนี้กรุงไทยอืดมาก